กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดเชียงใหม่ ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานครับจากการที่พรรคร่วมฝ่ายค้าน ได้ ยื่นญัตติ เปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติ ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ซึ่งได้ยื่นต่อท่านประธานไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา ผมขออนุญาต กล่าวถึงสาระสำคัญในญัตติดังกล่าวนักนี้นะครับ เรื่องญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติ ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล กราบเรียนท่านประธานสภา ราษฎรข้าพเจ้า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้มี รายนามท้ายญัตตินี้ ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งในห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร ขอเสนอญัตติ ขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สอง พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี สาม นายอุทิน อนุทิน ชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สี่ นายจุรินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ห้า นาย พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หก นายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เจ็ด นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน แปด นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เก้า นายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย สิบ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีพฤติการและเรื่องที่จะอภิปรายดังต่อไปนี้ นายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง ไม่เคารพหลัก สิทธิมนุษยชน ละเว้นและบกพร่อง ในการปฏิบัติหน้าที่ ไร้ประสิทธิภาพไร้ภูมิปัญญาไร้ความสามารถ ไร้คุณธรรมจริยธรรม ไร้สำนึก ไร้ความรับผิดชอบ ขาดวุฒิภาวะและความเป็นผู้นำที่ดี ใช้อำนาจแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการประจำในลักษณะ กดขี่ข่มเหงข้าราชการในกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้มีบุคคลหลายราย ซึ่งเป็นพวกพ้องของตนเข้าสู่ตำแหน่ง และแสวงหาประโยชน์ โดยการทุจริต มีพฤติกรรมฉ้อฉลปล่อยปละละเลย ให้มีการทุจริตจงใจปกปิดข้อมูล เพื่อปิดบังการทุจริตผิดรัฐธรรมนูญ กฎหมายข้อบังคับระเบียบไม่ยึดหลักนิติธรรมเลือกปฏิบัติ ไม่ยึดถือหลักธรรมาภิบาล และไม่ปฏิบัติตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี